ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่งอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ผมก็จะพาท่าน มาชมท้องทุ่ง นะครับ ที่ผมนำควายนะครับนะมาเลี้ยงอยู่ นะครับ ท้องทุ่งแห่งนี้นั้นเมื่อห้าหกสิบปีก่อนนะครับนะ เป็นป่าเต็งรัง นะครับนะ อ่า เป็นในเรื่องของ ป่าเรียกเขาว่าทางภาคเหนือหรือว่ามีต้นเป็ก เป็น เป็นเป็นพืชที่ไม่สูงนักนะครับนะ อ่าอยู่ ในพื้นที่นี้เต็มไปหมดครับ ครับต่อไปนี้ผมก็จะให้ดูนะครับในเรื่องของพื้นที่ที่ผมนำควายมาเลี้ยง เพื่อผ่อนคลายนะครับนะให้ดูทิวทัศน์ในเรื่องของบรรยากาศท้องทุ่งแห่งนี้นะครับนะ ปีนี้ถือว่าอ่าชาวนา ทำนาได้ผล ดีมากครับนะดูซังข้าวนะครับ สูงพอสมควรนะครับ ทำ นาแล้วได้ผลดีพอสมควรนะครับปีนี้เชิญท่านได้ดู ท้องทุ่งเลยครับ นี่คือ คือท้องทุ่ง นะครับเมื่อก่อนเป็น เป็นป่าเต็งรัง นะครับนะ ขึ้นไปทางเหนือ นะครับ ขึ้นไปนี้จะเป็นดงนะครับนี่ชายดงเรียกว่าชายดง ชายดงเมื่อก่อนบรรพบุรุษเรียกว่าชายดงแขวน นะครับจากดงแขวนนั้นก็จะไปเป็นดงช้างดีติดต่อกับเป็นพื้นที่ติดต่อกันไปนะครับ อ่า เมื่อก่อนนี้ถือว่า จำนวนประชากรไม่มาก นะครับนะ การลุกล้ำป่าไม้หรือในเรื่องของการทำมาหากินนั้นก็ไม่ค่อยจะ มีการแย่งชิงกันนะครับนะเพราะว่าพื้นที่ยัง มีกว้าง นะครับนะ แล้วยังมีพอที่ให้ บรรพบุรุษของ ของผมเองเนี่ยของชาวตำบลน้ำอ่างเนี่ย ที่จะจับจอง นะครับเอามาเป็นของตัวเองได้คือเรียกว่าจัดสรรนะครับนะในเรื่องของ ป่าตรงนี้นะครับนะ อ่าก็พา นะเมื่อก่อน อ่าพ่อของลุงบุญส่งเนี่ยนะครับนะ อ่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับนะที่ อ่าดูแลหมู่บ้านของหมู่บ้านหนึ่งในตำบลน้ำอ่างนะครับ ก็นำลูกบ้านเนี่ยนะครับนะมาจัด เขาเรียกว่าจัดสรรตัดเป็นล็อก นะครับ ล็อกละห้าไร่ นะครับนะแปลงละห้าไร่ อ่าก็ อ่ามีพื้นที่อยู่มากพอสมควรนะครับนะก็จะ อ่า ให้ประชากรเนี่ยได้ก็ในราว ร้อยกว่าคน นะครับ แบ่งกันคนละห้าไร่ นะครับแต่ที่เป็นหัวหน้านั่นก็ไร่ สิบไร่บ้าง ยี่สิบไร่บ้างนะครับตามที่ศักยภาพและความสามารถของ เป็นผู้นำครับ นี่คือพื้นที่ที่ ที่ผมเลี้ยงควายอยู่ นะครับนะ อ่าเป็น เดี๋ยวนี้นะครับนะเป็น เป็นนา นะแทบทั้งหมดแต่ข้างบนนะครับเป็นไร่อ้อย นะครับเป็นที่สูงหน่อย นะครับ อ่าแล้วก็พ่อเนี่ยได้ไปจับจัดสรร นะได้พื้นที่ไอ้ตรงที่สูงนั้นอีกประมาณหกสิบไร่ นะครับก็นับว่าพ่อนี้ก็หาที่ไว้ให้ลูกๆเนี่ย ก็รวบรวมแล้วก็ประมาณสักสองร้อยไร่นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับ เหลือนะครับนะยี่สิบไร่ครับ อ่าเพราะอะไรครับ <laughs> เพราะพ่อนี้เป็นคนใจกว้างนะครับนะจับมาได้ก็แบ่งปันให้ ให้ให้ญาตินะครับญาติทางพ่อนะครับนะ อ่า เขาเรียกว่าขายให้ นะครับก็แลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับนะจากหนึ่งหลังก็ แลกนาสิบไร่อะไรทำนองนี้นะครับนะนี่คือ ประวัติความเป็นมาของท้องทุ่งแห่งนี้ นะครับ ท้องทุ่งแห่งนี้นั้นถือว่าปัจจุบันนี้นะครับนะก็ถือว่า มูลค่าการขายต่อไร่นี้ นะครับตกไร่ละแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนี่ยังไม่มีใครจะขายครับ นี่คือ ท้องทุ่ง แห่งนี้นะครับนะที่ผมนำควายมาเลี้ยง นะครับนะ แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าโปร่งต้นแดงนะครับนะ อ่ามันมีเขาเรียกว่าโปร่งอยู่ นะครับนะ อ่าชาวบ้านก็ อ่าเวลา หมด หมดหน้าที่ อ่านำควายไปไถนามาแล้วก็พอหยุดไถนาเสร็จก็นำควายมาเลี้ยงทั้งแถบถิ่นนี้แล้วครับ อ่าเขาเรียกว่าเป็น อ่าเป็นที่เลี้ยงสัตว์ นะก็มีอยู่อีกที่หนึ่งครับที่เลี้ยงสัตว์อยู่เหนือขึ้นไป นะครับนะเดี๋ยวนี้เพิกถอนนะครับนะ อ่านำนำมาเป็นที่ของคนที่ไปจับจองหรือเป็นคนที่ไปครอบครองไว้ก่อนไปหมดแล้วครับ นี่ความเป็นมาในพื้นที่ในที่ของตำบลน้ำอ่างครับ อ่านับว่า อ่าเป็นพื้นที่ที่ อ่า จะอุดมสมบูรณ์พอสมควรเหมือนกัน นะครับนะ พื้นที่ที่แห่งนี้เมื่อก่อนนี้นะครับนะ น้ำน้ำจะไม่แห้งถึงหน้าแล้งก็ไม่แห้งนะครับเพราะว่าข้างบนนั้นมันเป็นที่สูง นะครับเขาเรียกว่า ดงแขวนเดี๋ยวนี้เตียนเตียนโล่งหมดแล้วครับ นะ ในเมื่อเตียนโล่งสภาพ น้ำที่ซึมไหลซึมไม่แห้งนั้น ก็ค่อยๆหายไป นะครับเพราะว่าไม่มีรากไม้ไม่มีต้นไม้ที่จะซึมซับ นะครับนะ น้ำเอาไว้ นะครับเมื่อก่อนมีต้นไม้อยู่อะไรอยู่ นะครับน้ำทางล่างทางแถวท้องทุ่งแห่งนี้ จะไม่แห้งครับ เดี๋ยวนี้ฝนตก ฝนตกเยอะนะครับนะ ก็ทำให้น้ำตอนนี้มีบางบางตอนนะครับนะยังซึมอยู่ ยังไม่แห้งขาดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นทุ่งที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของตำบลน้ำอ่างครับ เวลาท้ายลงไปนะครับท้ายลงไปตรง ตรงถิ่นนี้นะครับนะก็จะเรียกว่าบึงสกัด นะครับนะ บึงสกัดตรงนี้เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านนี้ก็อาศัยบึงสกัด ชาวบ้านเรียกว่าหนองบัว นะครับนะ โอกาสต่อไปก็ผมจะนำภาพมาให้ดูนะครับในโอกาสต่อไปนี้ผมอยู่ห่างนิดหนึ่ง นะครับ บึงสกัดตรงนี้นี่ถือว่าเป็น เขาว่าเป็น เป็นบ่อเลี้ยงปลาของชาวตำบลน้ำอ่างเลยนะครับเพราะว่าเสร็จจาก เสร็จจากไอ้ฤดูทำนาเขาก็หาปลานะครับนะกันสนุกสนานกัน นะครับ ได้กิน กันไป เรียกว่าประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยนะครับปัจจุบันนี้ นะถึงเวลาทำนาก็สูบ เอาน้ำไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงต้นข้าวแห้งหมดนะครับปลาก็หายไปนะครับนี่คือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป นะครับ ครับในเรื่องของวิถีชีวิตในเรื่องของการพัฒนานั้นถ้าหากว่า เราแนวนำความคิดผมออกไป ตลอดนั่นก็คือ อ่าเศรษฐกิจพอเพียงของ รอเก้านะครับนะแล้วก็โคกหนองนาของรอสิบนั่นก็สานต่ออยู่อันนี้ผมพูดอยู่ประจำ นะครับ ในเรื่องของ อ่า ที่ทำมาหากินผมก็ขอฝากข้อคิดพี่น้องชาว เอฟ ซี หรือ อ่าท่าน YouTube ทั้งหลายถ้ามีที่มีทางมีอะไรอยู่ นะครับนะ ก็ไม่จำเป็นหรือจำเป็นก็อย่าขายครับอันนี้เป็นเรื่องของการที่เราจะแก้จนของเราได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มากนะหนึ่งงานสองงานสองไร่สามไร่ ก็สามารถที่จะพัฒนาเอามาเป็นในเรื่องของเครื่องมือในการ เขาเรียกว่าการยังชีพนะครับนะของเราได้นะครับนะในเรื่องของปลูกผัก หมุนเวียนปลูกปลูกผัก สวนครัว เราลดรายจ่าย นะครับเราลดรายจ่ายนั้นก็เหมือนเราหารายได้ นะครับนะของตัวเราเองไม่ต้องไปซื้อหานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ ถึงเวลาที่จำเป็นขึ้นมาเราก็ ปลูกพืชผักหมุนเวียนขาย ให้พอกินก่อนครับแล้วก็ขายต่อ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันช่วยเราได้ครับเมื่อยามอับจนมานะครับผมก็พยายามนะครับนะพยายามที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของอ่าการพัฒนาตัวเอง นะครับนะ ในเรื่องของหลักศาสนาอันนี้ผมฝาก เอฟ ซี หรือ ท่านเพื่อนๆ YouTube นะครับนะพวกเราแม้ถึงตัวผมด้วยนะครับนะ ที่ยังขาด ในเรื่องของนำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะมาพฤติปฏิบัติกันอย่างจริงจัง นะครับ ในเมื่อเราขาดศีลขาดธรรมสังคมเราก็เกิด นะครับนะเขาเรียกว่า เกิดความ อยู่กันไม่เป็นสุข นะครับนะเพราะว่า เราขาดศีลขาดธรรมกันท่านก็ลองคิดนะครับนะ มันก็มีสิ่งต่างๆที่ทำให้เรานั้น ต้อง เดือดร้อนลำบากยากจนกันไปด้วยนะครับในผมขอฝากแนวคิดและข้อคิดในวันนี้ครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆ YouTube หรือท่าน เอฟ ซี นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มา แลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับใครที่มี ปัญหามีอุปสรรคใดๆนะครับนะก็ลองนะครับนะส่งข้อมูลถึงกันแลกเปลี่ยนกันครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทั้งหมดนะครับนะก็รู้เท่าที่พูดได้นะครับนะก็พยายามนะครับนะที่หา ในเรื่องของข้อคิด นะครับนะเรื่องของหลักธรรมนะครับเรื่องของหลักการพัฒนา สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจำเป็นครับเราต้อง พยายามแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับถึงเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยกันครับทำให้เรานั้นอยู่ดีมีสุขกันครับสวัสดีครับผมขอจบไว้เพียงนี้ ครับขอบคุณครับ